ธรรมชาติโอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมนะอยู่กับผม FIRSTKUNG อีกแล้วนะครับทุกคนซึ่งวันนี้เราอยู่ในกันในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับทุกคนนะเป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ยังไม่ไปไหนเลยนะทุกคนยังไม่ทำอะไรเลยยังอยู่ที่เดิมเหมือนตอนที่ปิดคลิปหลังจาก part ที่แล้วนะครับเราก็เตรียมอุปกรณ์สร้างบ้านไปนะทุกคนซึ่งตอนนี้ผมว่าเหมาะเลยล่ะที่เราจะมาสร้างบ้านนะโอเคก่อนอื่นเลยผมขอเตรียมอุปกรณ์สักนิดนึงเราจะสร้างบ้านตรงไหนตรงนี้แหละ ขอดูวิวก่อนทุกคน โอ้พระอาทิตย์กำลังจะตกอีกแล้วดูดิพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วทุกคนมุมเดิมมุมเดิม เป็นไงโอ้โหสวยอีกแล้วผมบอกเลยสวยอีกแล้วทุกคนมุมเก่ามุมเดิมเพิ่มเติมคือมีข้าวขึ้นแล้วก็อ้อยนายทำไมนายมาขโมยเตียงของฉัน ไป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 นี่เตียงผมครับขโมยไม่ได้ผมว่าจะทำทางเข้าไปปุ๊บทางเข้าไปปุ๊บใช่ไหมทางเข้ามาแล้วก็หน้าบ้านหน้าบ้านแล้วก็ออกมานี่โอเคผมว่าต้องการถังน้ำมาดูถังน้ำมาทำอะไร ลาดเลย ลาดเลย เกียดตีเองตรงนี้ก็ลาดไปเลยครับ โอเคก่อนอื่นเลยเราจะทำเป็นแบบไหนดีแบบไหนดีเราต้องก๊อปปี้ปึ๊บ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 โอเคโอเคคือยังไงทุกคนงงเข้ามาใช่ไหมทุกคนนี่ปึ๊บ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  หนึ่ง หนึ่งสองสามนี่ สาม เฮ้ยทำไมเป็นสามวะ C D C D เอา C เอา C หนึ่งสองสามโอเค ปึ๊บปึ๊บใส่เข้าไป นี่ชั้นล่างเราจะเอาเป็นหินก็หนึ่งสองสามสี่ห้าสองสามสี่เอาขึ้นปึ๊บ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  โอเคผมว่าเอาเป็นอย่างนี้เลยเดียว6 7 8 9 10 3คูณ13 14คูณ14 13 14โอเค <laughs> ทุกคนอาจจะงงนะผมพูดอะไร3 4โอเคทุกคน ด้านนี้ก็ใส่ไปอย่างนี้ปึ๊บเดินเข้ามาแล้วก็ทางขึ้นบ้านแล้วก็เลี้ยวขวา2ปึ๊บต่อมามันเสร็จปึ๊บตรงนี้ก็1 2 3 4 3 4แล้วก็ปึ๊บด้านนี้เป็นด้านหลังด้านหลังแล้ว <laughs> นี่ผมขอคิดแป๊บ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ปึ๊บ เดินขึ้นมาชิดซ้าย ชิดซ้าย1 2ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ตรงนี้เราก็ใส่เป็นหินไปเลย เฮ้ยเริ่มเป็นรูปร่างว่ะสวยสวยสวยสำหรับผมมันสวยชั้นสองเราเอาเป็นไม้ดีกว่าทุกคน ไม้ ประหยัดหน่อย หินขึ้นมาปุ๊บหินขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ สองสามสี่โหโคตรเปลืองไม้ สองสามสี่โอเค พออย่างนี้ มันมาอีกแล้วมันจะมาขโมยเตียงผม หนึ่งสองสามสี่ ปึ๊บโอเคตายไปเลยครับ ปึ๊บ อุ้ย เฮ้ย ตัดดิเฮ้ย โอเค ดีนะผมปลูกจนแบบมีระเบียบ มันก็สวนทุเรียน โอเคทุกคนเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วละมั้งน่าจะพอแล้วล่ะ ดีนะที่เราปลูกไว้โอเค เป็นไง ปึ๊บ โอเคพื้นเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ก็วางอันนี้กันไป ราวบันได ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยพอดีเสย เอาวางทอช ปึ๊บ ปึ๊บ ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่พื้นเราจะเปลี่ยนเป็นหิน หินหินหิน โอเค แล้วเราก็ต่อตรงนี้ออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กันไว้ เอ้ไม่กั้นไม่กั้นไม่กั้นตรงนี้ตรงนี้เอาออกตรงนี้เอาออก วนใส่ อย่างนี้ ตรงนี้ก็ทุบออกเสาบ้าน <laughs> จะได้หรือเปล่าวะทุกคนไม่รู้ไม่ลองก็ไม่รู้ เราไม่ลองก็ไม่รู้นะครับทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้า สองสามสี่โอเค เป็นไง ส่วนตรงนี้ก็ใส่ไปนี่มีเสาบ้านแล้วรู้สึกดีขึ้นมีเสาบ้านแล้วรู้สึกดีขึ้นหรือเปล่าโอเคตรงนี้ก็เป็นห้องนอนผมว่าสวยเว้ยเชื่อผม พระอาทิตย์ตกด้านนู้นเราก็ต้อง ทิศตะวันออกด้านนี้ น่าจะได้น่าจะได้ <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ย สองสามสี่ เสามันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย โอเค โอเคโอเค ส่วนตรงนี้ก็ปิดเลย นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนเฮ้ยมันมาแย่งอีกแล้วเชนี่นิสัยไม่ดีสัตว์ หัวร้อนแล้วนี่หัวเริ่มอุ่นๆตัดไม้ ตัดไม้เพิ่ม โอเค ได้มา1สแต็กกับอีก23ก้อนน่าจะได้อยู่หรือมั้งผมว่าเราต้องไปขุดทรายก่อนทุกคน โอ้ผมบอกเลยหลังคาโคตรนานอะ โอ้เกลียดมากทุกคน เกลียดการทำหลังคา น่าจะแบบหลังคาเรียบไปเลยเนาะ โมเดิร์นสไตล์ไม้แงนโอเค ใกล้เสร็จแล้ว แล้วพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกอีกแล้วเยชมี่ โอเค เกลียดละ เอาเป็นอย่างนี้ไปเลยแล้วกันโอเคได้อยู่ได้อยู่ พอได้พอได้ เฮ้ย มันก็ได้อยู่นี่สวยงามตามท้องเรื่อง มีไง สุดอีกแล้ว สุดอีกแล้วอาย โอเค สวยงามสวยงาม สวยงาม ดู อาจารย์คือเลย skeleton คีแมงมุม ฮ่าเช้าสดใส โอ้โห ไม่หมด ฝนตกอีกต่างหาก โอ้โห ผมบอกเลย สุดจัด สวยงาม โอเคครับทุกคนสำหรับ part นี้นะครับผมนะ ผมก็ได้สร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ซึ่ง part ต่อไปผมจะทำอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมกันได้นะครับทุกคน ก่อนจากกันนะครับ กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วย ขอบคุณมาก โอเคปะเจอกันทุกคน บ๊ายบาย